นาวานะเนี่ยเป็นภาษาใช่ไหมครับออกเสียงเป็นนาวา อันนี้จะ หายก็ไม่เสียนะครับคลุเสียงหนักให้เป็นเสียงเบาอาคีออกเสียงเป็นอาคี ไม่เสีย แล้วหูออกเสียงเบาให้เป็นเสียงหนักเช่นอาออกเป็นอาเพราะฉะนั้นเวลาเราสวดปาฏิโมกข์ต้องกำหนดจดจำให้ดีนะตรงไหนที่สวดไม่ชัด พอเราสวดไปนานๆนะมันจะติดใช่ไหมบางทีลืมสระอา แต่ไอ้ที่ไม่มีสระอาเป็นสระอาก็ใส่อาไปด้วยใช่ไหม มันจะเป็นบ่อยเพราะฉะนั้นเวลาเราส่งมนต์เนี่ยเราอย่าส่งมนต์ตัวเองไปส่งกับเพื่อน ส่งกับเพื่อน เรียกว่ากลางอ่างบ้างเปิดปิดเปิดปิดบ้างใช่ไหมครับตามสำนักเขาจะแนะนำใช่ไหมครับเปิดหนึ่งปิดหนึ่งเปิดหนึ่งสลับกันไปแบบนี้นะครับ นะ ฐานของเขาอยู่อันไหนนะ
ฐานคือฟัน
ฐานก็คือฟันใช่ไหมนะ นะกรของเขาก็คือ
ปลายลิ้น
ไปมันเป็นโคสะหรืออโคสะ นะ
มันเป็น โคสะเสียง
ฮะ
โคสะ
นะเนี่ยเราก็หยิบอันนี้ขึ้นมาดูของเราอยู่ไหน
โอย